จิ้มเข้าไปที่แถบสีขาวหลังจากคุณบันทึกคลิปเสียงนั้นแล้ว จิ้มเข้าไปที่แถบสีขาวบนจอ หลังจากที่จิ้มเข้าไปที่แถบสีขาวแล้วจิ้มที่สไตล์ พอจิ้มที่สไตล์เสร็จให้เลือกที่สไตล์ในที่นี้เห็นไหมว่าสไตล์อ่ะแถบสีฟ้ามันขึ้นที่ตัว T และจิ้มไปเข้าไปที่ bubble ตอนที่จิ้มเข้าไปที่ bubble ก็เขี่ยปัดเข้าไปให้หาให้เจอ bubble ที่เราชอบ ถ้าคุณยังเลือกไม่ได้ให้เลือกตามเราก่อน เราเลือกที่ bubble ตัวนี้ ขึ้นแถบสีฟ้าเนี่ย พอจิ้มปุ๊บ bubble มันจะขึ้นโชว์มา สาระสำคัญนะตอนเราบันทึกเสียงเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะทำโปรแกรมตัวนี้ ให้เราขยับแถบมา ขยับแถบปัดแถบไปทางซ้ายนิดนึง ให้แถบสีขาวมันขึ้นก่อนนะ แล้วพอมันขึ้นอย่างนี้เสร็จ แล้วทำตามกระบวนการนี้เสร็จนะจะเคลียร์ขึ้นบนขึ้นล่างจะย่อจะขยาย เหมือนปกติเหมือนเวลาที่เราพิมพ์ตัวอักษรใน TikTok ทีนี้พอเราเสร็จแล้วเรากดถูกและต่อไปนี้ พอเราทำ bubble เสร็จแล้วเราจะทำให้แถบตัวสีมันวิ่งอีก เราต้องจิ้มที่ Animation พอเราจิ้มที่ Animation แล้ว เราต้องไปเลือกที่คาราโอเกะ จิ้มที่ Animation หลังจากทำกระบวนการนี้เสร็จแล้วนะ จิ้มที่ Animation เสร็จ และหาคำว่าคาราโอเกะให้เจอ อย่าลืมนะ 3 แถบ แถบแรกอะตัวฟอนต์อะไว้เลือกวันหลัง แถบ 2 ให้เลือกสไตล์ แถบ 3 เลือก bubble แถบที่ 4 เลือกแอนิเมชันตอนที่เลือกแอนิเมชันให้หาคำว่าปัดให้หาคำว่าคาราโอเกะให้เจอ อันนี้ก็คือทบทวนอีกเนาะ ครั้งแรกเข้า CapCut เข้าเปิดโปรเจกต์ใหม่ เลือกวิดีโอที่เราจะบันทึกเสียง แล้วก็กดเพิ่มวิดีโอนั้น พอกดเพิ่มเสร็จวิดีโอนั้นก็เข้าสู่กระบวนการ แล้วก็กดที่เสียง กดที่บันทึก แล้วก็กดแช่ตัวบันทึก แล้วก็บันทึกไปให้จบคลิป การบันทึกเนี่ยเราจะ short note ไว้ก่อน หรือเราจะใช้คำพูดของเราก็ค่อยฝึกค่อยทำไป พอเราบันทึกเสร็จแล้วก็ค่อยปัดมาด้านหน้าที่สุดของคลิปเพื่อที่เข้าสู่กระบวนการ ที่ว่า ข้อความที่จะให้ขึ้น เสียงบรรยายอัตโนมัติ ค่อยดูค่อยทำ แต่ละอย่างมันมีเหตุผลของมัน เวลาเราดูซ้ำดูซ้ำ ถ้าเราอาศัยหลักการเนี่ย ตอนนี้เราเลือก bubble ใช่ไหมพอเราเลือก bubble เสร็จแถบมันจะขึ้นที่ bubble พอแถบมันขึ้นเสร็จเราก็จิ้มจิ้มที่หน้าจอบ้าง จิ้มที่แถบบ้าง แล้วเนี่ย ตอนเนี้ยจิ้มที่แอนิเมชันแล้วก็ปัดแอนิเมชันให้หาคำว่าคาราโอเกะให้เจอ จิ้มคำว่าคาราโอเกะ ระบบมันจะคาราโอเกะให้ดู พอระบบมันคาราโอเกะให้ดู เนี่ยแสดงว่าเราแล้วเสร็จแล้ว